ทีนี้มาดูเกมทางฝั่งของบาเยิร์น มิวนิคกันบ้างครับโอ้โหถือว่าข่าวร้อนแรงมากเรื่องผู้จัดการทีมใช่ไหมฮะที่แวงซองกอมปานี
ครับ โอ้ ใช่งงมาก
แม้ว่าแฟนจะหลายคนจะยี้นะ
ถ้าผมเป็นแฟนบาเยิร์นผมก็งงนะ
เออทำไมลดมาขนาดนี้
ผมไม่รู้ว่าแฟนบาเยิร์นงงไหมคือคือถ้าว่ากันตามสถิตินะ
ครับ
อายุก็ไม่ใช่ละ
อืม
สามสิบแปดอ่ะแต่เขาเคยก็มียูเลียนนาเกลส์มันมี
อ่าแล้วก็
อ่าอ่า
นิโก้โฮวัต
อ่าใช่ที่ที่ยังหนุ่มๆที่ยังสามสิบต้นๆอ่ากอมปานีอ่าสามสิบแปดก็ยังถือว่าโอเคอ่ะ
ครับ อืม
ก็มากกว่าทุกคนในทีม
อืม
เอ๊ะรุ่นเดียวกับนอยเออร์ป่ะวะ
ใช่สูสีกันเลย
เออรุ่นรุ่นนอยเออร์อ่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็พวกพวกกันอ่ะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็จะอายุน้อยกว่าหน่อยอันนี้โอเคอ่ะอายุได้แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยนึกออกไหม
อืม ครับ น้อยมาก
เออแล้วคือคุมเบิร์นลีย์ตกชั้นน่ะ
ใช่มียี่สิบสี่คะแนน
นั่นน่ะสิทำไมถึงทำไมถึงเข้าตาไม่รู้นะทำไมถึงไปเข้าตาแบบอ่าผู้บริหารบาเยิร์นที่แบบเวลาคัดเลือกโค้ชแต่ละคนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
ดูมันจะยุ่งยากแล้วก็แบบไอ้นี่มากเลยนึกออกไหม
น่าจะมีแค่สองข้อแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนก็คือแม้จะไปพยายามดึงแวงซองกอมปานีมาแต่กลายเป็นว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะเจอค่าฉีกสัญญา
อ่า
ระดับยี่สิบล้านยูโรเลยนะครับคือแบบโอ้โหสูงไว้มากๆนะครับเพราะเบิร์นลี่เองก็เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมไงสำหรับทางฝั่งของกอมปานี
อ่าใช่มีสัญญาถึงปีสองพันยี่สิบแปด
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าฉีกสัญญาเขาแพงมากนะฮะ
คือ คือไอ้เรื่องข่าวอ่ะมันก็แบบเราก็อ่านตามข่าวใช่ไหมว่าเออบาเยิร์นสนใจแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีการพูดคุยกันแล้ว
อืม อืม
อ่ากับกอมปานีกับทางบาเยิร์นเนี่ยก็น่าจะตกลงกันได้เพียงแต่ว่าจะมาติดเงื่อนไขค่าฉีกสัญญายี่สิบล้านยูโรซึ่งมีรายงานว่าบาเยิร์นเนี่ยพร้อมจะจ่ายแค่สิบล้านยูโร
ครับ ก็เยอะแล้วสูงแล้ว
อ่าก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าแบบสมมุติว่าอ่าถ้าเป็นยี่สิบล้านยูโรเนี่ยถ้าเป็นผู้จัดการทีมที่จะถูกดึงมาจริงๆเนี่ยมันก็จะต้องระดับแบบ
เอ
เออ B บวก A ที่แบบพาทีมโชว์ผลงานทำผลงานได้ดี
ใช่ เออ
นี่คือผู้จัดการทีมที่พาทีมตกชั้นอ่ะ
ครับ
เออมันมันมันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ
โดนถึง ยี่สิบล้านยูโร
มันมันมันก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้บริหารของบาเยิร์น
นะครับ
มิวนิคเนี่ยคิดอะไรอยู่
อืม ผมเดาไม่ยากเลยนะคนที่เลือกน่าจะเป็นแม็กซ์เออร์เบิลคนที่ดึงมาจากไลป์ซิกอะ ซี อี โอ คนใหม่อะ
อ่า
เขาชอบคนหนุ่มกับข้อที่สองคิดว่า
อ๋อ
list ที่ไปตามมาหลังๆเนี่ย
อ่า
คือมันไม่มาเลยไง
อ๋อ ไม่มาไม่มีใครมา
แม้กระทั่งลาฟลังนิกคือลังนิกเนี่ยเขาปฏิเสธเป็นมารยาทนะครับคุณผู้ชมเพื่อจะคุมยูโรก่อน
อ่าอ่า อืม อืม
แต่ว่าบาเยิร์นก็รอไม่ได้ไงเพราะว่าจบยูโรเดี๋ยวมัน pre-season ไม่ทันไง
อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าว่ากันตามไทม์ไลน์คือภายในเดือนนี้
เออ ครับ
ผู้จัดการทีมคนใหม่ต้องต้องต้องมีโต๊ะแล้วอ่ะใช่
ต้องต้องรีบรับงานแล้ว ใช่
หนึ่งกรกฎาคมเออใช่ก่อนยูโร
ครับแต่ว่ามันก็มีอีกกระแสหนึ่งนะครับว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูล
หนึ่งมิถุนา
รวมถึงบาเยิร์น มิวนิค
อ่า
เขาก็ตั้งมาเพื่อรอบางคนไง
อ่า
กลายเป็นว่าณตอนนี้คือก็ยังไม่แน่นะครับในการที่เสือใต้จะยอมจ่ายหรือเปล่านะในราคานี้หรือว่าต้องพยายามให้กอมปานีเนี่ย เล่นแร่แปรธาตุ
เออแล้วก็
แบบประกาศลาออก
อีกอีกทีหนึ่ง
หรือว่าไล่ผมออกเถอะแล้วก็ค่าชดเชยจะได้ต่ำกว่านี้
อ่า เหลือสักสิบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แต่ว่ามันจะมีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือเขาจะดึงไอ้นี่ไปด้วย
ครับ ใช่ฮะ
ดึงเครกเบลลามี่
โอ
ซึ่งเป็นมือข้วาของเขาแต่ว่าเครกเบลลามี่เองก็ไม่อยากไปเพราะว่า
โอ้
ถ้า อ่ากอมปานีไปจริงตัวเขาก็อาจจะได้ขยับขึ้นมาเป็นโค้ช
อ๋อ
อ่าเป็นกุนซืออะไรเงี้ย
โหแล้วคุมเบิร์นลีย์ก็
คุมเบิร์นลีย์ต่อเพราะว่าอยู่ในแชมเปี้ยนชิพ
ใช่
ก็อาจจะมีโอกาสสร้างสร้างชื่อ ใช่ไหม
ดีกว่าเป็นมือสองในเยอรมนีนะ
ใช่แล้วมีโอกาสจะเสียชื่อด้วย
อืม <laughs> ใช่ครับแต่ก็ ต้องรอต่อไปนะครับว่าทางฝั่งของเสือใต้จะเจรจาเรื่องค่าฉีกสัญญาตรงนี้ยังไง
ใช่ แล้วมันก็จะมีข่าวต่อเนื่องมาครับว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
แผนการดึงกอมปานีสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อืม
หนึ่งนักเตะที่น่าจะถูกดึงแล้วก็ถูกเล็งตามไปก็คือแจ็คกรีลิชครับ เขาให้เหตุผลว่าแวงซองกอมปานีเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแจ็คกรีลิช
ครับ
ชื่นชอบมาก อยากจะดึงแจ็คกรีลิชนะครับไปเล่นร่วมกับแฮร์รี่เคน
โอ้
โอ้โหแล้วลองคิดสภาพนะครับซ้ายแจ็คขวาซาเน่
อืม
หน้าเป้าแฮร์รี่เคน
อืม
ก็น่าจะโหดพอตัว
อืม
แต่ว่าจะเป็นไปได้ไหมก็ต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแจ็คกรีลิชนี่ก็ลูกรักเป๊ปเหมือนกัน
ลูกรักแต่สถิติปีนี้
อ่าแต่แต่ไม่ค่อยได้ลง
เล่นไม่ดี
เล่นไม่ดี
มีแค่สามลูกเอง
ใช่ก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันกับฟอร์มการเล่นแต่ว่า เป๊ปไม่น่าขาย เพราะว่าถ้าแจ็คไปซ้ายจะมีแค่โดกู
อืม
ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยเจ็บบ่อย
ใช่เจ็บบ่อยตอนหลังเริ่มโดนตั้งข้อสงสัยว่าแบบเฮ้ยยูเที่ยวเยอะไปเปล่าทำไมร่างกายคุณเปราะจังเลย
ใช่ ใช่ อ่า คือ คือคือดีแต่เจ็บบ่อยถ้าลองสังเกตดูดีๆเขาจะเจ็บ
ใช่
ลงสักสี่นัดแล้วก็จะเจ็บไปสักนัดหนึ่ง
ก็ตอนตอนที่โดนเปลี่ยนออกตอนพักครึ่งนี่ร้องไห้เลยอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
แสดงว่าร่างกายไม่ดี
ใช่ครับ
ก็ต้องร่างกายไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างก็ต้องสืบกันเข้าไปว่าไม่ดี
อืม <laughs>
ไม่ดีจากตรงไหน
ข้อความส่งมาบอกว่าเข้าทางเลยครับเพราะว่าแจ็คกิลลิตเจอกับเมืองเบียร์
เออ เออ ออกพอเข้าช่วง Oktoberfest นี่ไม่ต้องเล่นบอลแล้ว
<laughs> โอ้โห
กินแต่นี่เดี๋ยวกินแต่เบียร์อย่างเดียวเออ
ช้ำเลยล่ะ แต่ราคาก็คงจะต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเพราะว่าอย่าลืมว่าซิตี้ซื้อมาจากแอสตันวิลล่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะ
ใช่
โหดมหาศาลมากๆ